สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเมนูนะฮะ ยำรวมทะเลนะครับผม สุกบ้างดิบบ้างนะครับผม ยำรวมทะเลแบบสดๆเลยครับ ทั้งปูทั้งกุ้งสดๆเลยยกเว้นปลาหมึกนะฮะ กินสดไม่ได้ <laughs> จริงๆก็กินสดได้แหละปลาหมึกแต่ว่า อย่าเลยครับปลาหมึกไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับผมก็เลย ไม่กินดิบดีกว่าเนาะเอาไปลวกสักนิดนึงนะครับผม เพื่อความปลอดภัยต่อลำไส้นะฮะ <laughs> อ่ะ เหมือนเดิมครับผมก่อนไปรับชมคลิปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ อ่ะเราวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เถียงนาเลยนะครับทุกคน อยู่ใต้ต้นมะม่วงเหี่ยวพานต้นใหญ่เลย ข้างหลังเป็นนานะครับ ซึ่ง เกี่ยวข้าวไปนานแล้ว <laughs> เกี่ยวตั้งแต่มกราแล้วนะครับผม ก็ ไม่นานเท่าไหร่เนาะ <laughs> เกี่ยวไปตอนต้นมกรานะครับผม อ่ะ อย่ารอช้าเลยครับทุกคน เรามากินยำรวมทะเลเลยวันนี้ผมใช้เป็นพริกขี้หนูสวนในการทำเลยนะสีก็เลยแบบไม่แดงนะครับ ออกเขียวๆนิดนึงนะฮะ มา ชิมเลย อยากชิมแล้ว ต้องชิมปูก่อน นี่ โอ้เหมือนเดิมทุกคน นี่บีบเนื้อให้ดูครับปู เห็นไหมฮะ อย่างว่าเนาะปูสดเนื้อหวานฉ่ำเหมือนเดิม โอ้ ปลาหมึก อ๋อ ปูแซ่บสุดๆทุกคน กลิ่นพริกขี้หนูคือหอมอยู่ในปากเลย แซ่บมากๆทุกคน โอ้เด็ดเลย ล้ำแง่ว เผ็ดมากๆทุกคนพริกขี้หนู ปกติผมจะใช้พริกจินดาแดงในการทำนะฮะ นี่ลองพริกขี้หนูดูทุกคน นี่ฮะ เนื้อปูคือหวานกว่าเนื้อกุ้งมากเลยนะนี่ เห็นไหมฮะ เนื้อหวานเจี๊ยบใช่เนื้อปู อ๋อ เนื้อปูนี่หวานกว่าเนื้อกุ้งอีกนะ จริงเลย จริงๆจริงๆอร่อยมากเนื้อปูสดๆอ่ะ เกือบคว่ำอีกแล้ว อืม อู้อร่อย แซ่บมาก โอ้ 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 นี่ฮะ เนื้อหวานมาก หวานอย่างกับน้ำตาล อร่อย แซ่บมากๆทุกคน เผ็ดพริกขี้หนูนะครับผม เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ ยำทะเลสดของผมนะครับผม น่ากินใช่ไหมฮะ อร่อยมากทุกคน แซ่บจริงๆ ได้กลิ่นหอมพริกขี้หนูแบบเหมือนกินน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน เครื่องปรุงมันคล้ายๆกันแล้วเนาะตอนแรกอะ แค่เปลี่ยนพริกนี่คือให้ฟีลน้ำจิ้มซีฟู้ดมากๆทุกคน อร่อยมาก แซ่บจริงๆนะครับผม อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ